สไลด์แล้วนะ
สรุปเลยนะครับผม
เห็นเห็นสไลด์ขึ้นแล้วเนาะ
อ่าเห็นสไลด์แล้ว ขึ้นแล้วครับสไลด์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นสไลด์แล้วใช่ไหม ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ ลุยเลย
ค่ะ ก็ในเรื่องของ อ่า รอเลือกอาหารนะคะ ก็เราในเรื่องของ อ่า สไลด์นี้นะคะ จะให้จำ ขอแค่จำภาพนี้เราก็จะสุขภาพดีนะ อาหารที่เขาเรียกว่า classification นะคะ ก็จะเป็น อ่า อาหารที่มี process นะคะ กับ unprocessed นะคะ Nova classification นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ก็จะพยายามทบทวน เฉพาะใน อยากให้จำตรงนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็ raw and minimal processed food นะคะ อันนี้เลยเป็นการให้คะแนนที่แบบอยากให้กินกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็คือจะมีเนี่ยของสดเลยนะคะ เป็นที่ได้มาจากธรรมชาติ ได้มายังไงเราก็เอามาล้างแล้วก็กินในรูปแบบที่ไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ อันนี้แนะนำให้กินนะคะ เครื่องหมายก็จะติ๊กถูกนะคะ อันนี้เป็น unprocessed นะคะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็น เป็น processed อ่า culinary ingredient นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ อ่า เหมือนกับเราทำกับข้าวเองที่บ้าน กินแบบครัวโบราณนะคะ กินแบบครัวโบราณก็จะเป็นแบบประกอบอาหารเอง ปรุงแต่งน้อย ก็ อ่า เครื่องปรุงที่ใช้ก็จะเป็นแบบเหมือนหมักมาจากธรรมชาติเนี้ย อย่างเช่น อ่า ซอสหมักก็หมักมาจากถั่วเหลืองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น อ่า วัตถุดิบจากธรรมชาติ น้ำปลาหรืออะไรที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการมากเนี่ยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สาม กลุ่มที่พึงระวังนะคะ processed food นะคะ เป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการใส่สารปรุงแต่งตรงนี้นะคะ ก็ จะให้ ลดลงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีพวกเบเกอรี่เนี่ย ชานมไข่มุก ไส้กรอก อันนี้ให้สังเกตง่ายๆก็คือเริ่มจะมีการยืดอายุการเก็บรักษา อย่างเช่นไส้กรอกใช่ไหมคะ ผักดอง คือยืดเวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ คือจากปกติมันก็เป็นของสดๆของมันอยู่แล้ว แต่ว่าเราเอามายืดให้มันเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะ ก็พยายามให้พยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็กลุ่มที่รุนแรงมากก็คือกลุ่ม Ultra นะคะ กลุ่ม Ultra Processed Food and Drink นะคะ กลุ่มสุดท้ายเลยเป็นวายร้ายตรงนี้นะคะ เป็นอาหารที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แล้วก็ใส่สารปรุงแต่งแบบสูงเลยนะคะ ก็จะหน้าตาที่เราคุ้นเคย ก็คือจะเป็นอาหารกลุ่มที่อยู่ใน อ่า อ่า เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ อ่า ตามเซเว่นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เราจะเห็นก็คือแบบเก็บไว้ได้นานมากกว่า หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งเนี้ยค่ะ เป็น น้ำตาลเลย มีน้ำตาลเป็นหลักนะคะ ตรงนี้แล้วก็ น้ำอัดลมอาหารเราคุ้นเคยเลยค่ะ กลุ่มนี้เลยนะคะ วิธีการนะคะก็คือเราพยายามเลือกกิน อ่าไม่ให้เกินห้า portion ต่อหนึ่งวันนะคะ ก็อย่ากินเยอะไปมากกว่านี้เพราะ บางคนก็ ไม่กินก็ไม่ได้ เพราะว่าวิถีชีวิตเราก็ต้องอยู่คู่กับสิ่งนี้ใช่ไหมคะแบบรวดเร็วต้องต้องรีบต้องเร่งรีบใช่ไหมคะเราก็ ต้องรีบอาหารพวกโพสอันนี้ถ้าเราหลีกไม่ได้เราก็จะกินใน portion ที่มันอยู่ใน safe zone ก็คือไม่ให้เกินห้า ห้า portion ต่อหนึ่งวันนะคะ โอเค อันนี้ก็คือพยายามจำ เป็นอาหาร NOVA Classification นะคะ ตรงนี้ถ้าจำได้เราก็จะพยายามฝึกกินตามนี้นะคะ ให้เลือกกินกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มนี้กลุ่มจากธรรมชาติเนี่ยกลุ่มแล้วก็กลุ่มที่ปรุงแบบครัวโบราณนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตา อันนี้เป็นเป็นเป็นแบบแบบเป็นกิจกรรมนะคะเป็นเป็นใบบันทึกกิจกรรมก็คือว่าหนึ่งวันเป็นโน้ตว่าหนึ่งวันเรากินไปกี่อ่าไปกี่ชนิดแล้วเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไม่ให้เกินห้าหรือเราสามารถ อ่าระบุเองก็ได้ก็คืออันไหนอ่ะก็คืออย่างเช่นพวกขนมปัง น้ำตาลพิซซ่า ลูกอมขนมถุงที่เป็นสำเร็จรูปอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือนับหมดเลยแม้กระทั่งนมนะคะนม นมก็ พาสเจอร์ไรซ์อย่างเงี้ยเราก็จะนับด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่นมสด ไม่ใช่แบบนมแล้วได้รีดมาจากแม่วัวแล้วก็เอามาต้มอันนั้นจะไม่อันนี้มันจะเป็นแบบ เป็น packaging มาอย่างสวยหรูแล้วก็นับเป็น processed food ด้วยเหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็ เหมือนสไลด์หนูหายไปหนึ่งสไลด์ แล้วก็ให้คำนึงถึง เรื่องของน้ำตาลอันดับหนึ่งเลยเป็น เป็นวายร้ายหน้าหวานอย่างที่พูดเป็นประจำเลยเพราะว่ามันมาในรูปแบบของ อ่าความหวานนะคะมันก็จะทำให้เราติดง่ายซึ่งน้ำตาลเนี่ยเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะคะจะเป็นสารเสพติดที่รุนแรงมากกว่าโคเคนถึงห้าเท่าโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเหมือนกับเราเสพโคเคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอันตรายจังเลยคนนี้ติดยาเสพติดโคเคนแต่เรากินน้ำตาลเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากกว่ากินโคเคนเข้าไปอันนี้ให้เราจำตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ย กินเข้าไปแล้วมันจะติด นะคะ จะกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำตาลเพราะว่า น้ำตาลที่เรากินเข้าไปมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินซึ่งอ่าฮอร์โมนอินซูลินตรงนี้นะคะก็ จะทำให้เกิดการสะสมไขมันมากขึ้นนะคะกระตุ้น เมื่อไหร่ก็คือเกิดการสะสมไขมันไตรกลีเซอไรด์ เกิดขึ้นไขมันที่พุงของเรานะคะแล้วก็เกิดโรค เอ็น ซี ดี ต่อมานะคะ อ่า ซึ่งเวลาที่เราจะกินอาหารนะคะเราอาหารชนิดนั้นเนี่ยมี มีน้ำตาลสูงหรือเราจะเรียกว่าค่าไกลซีเมียหรือค่า จี ไอ นั่นเองนะคะ ค่า จี ไอ ก็จะมีสามระดับนะคะสูงกลางต่ำเลยก็ถ้าเกิดต่ำกันห้าสิบลงไปนะคะก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะถ้าเกิดเกินเกินไปจนถึงห้าสิบถึงประมาณเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยก็จะอยู่ในระดับกลางๆนะคะแต่ถ้าเกิดมากกว่าเจ็ดสิบห้าขึ้นไปก็จะเป็นค่า จี ไอ ที่สูงนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะเมื่อไหร่ที่ค่า จี ไอ สูงนั่นหมายความว่าน้ำตาลจะสูงด้วยนะคะระบบการย่อยน้ำตาลก็จะเกิดขึ้นเร็วเหมือนเวลาที่เรากินยกตัวอย่างเป็นชาไข่มุกใช่ไหมคะชานมเลยอันนี้ปริมาณน้ำตาลคือในในปริมาณมันไม่ได้มีสารอาหารอะไรเลยมันมีแค่พลังงานหลักๆก็จะมาจากน้ำตาลใช่ไหมคะแล้วก็มีไข่มุกก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะมีแค่สองอย่างนี้มันไม่ได้มีสารอาหารอะไรเลยแต่ว่าเรากินไปแล้วเราอิ่มมันก็ทำให้เราเสียเวลากับมื้อนั้นไปเพราะว่าเราอิ่มแล้วนะคะสารอาหารก็จะไม่เกิดขึ้นนอกจากเราจะได้โทษแล้วเราก็จะได้หุ่นที่มีพุงแถมมาด้วยแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็ดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินด้วยนะคะมีแต่ข้อเสียแต่ว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับอารมณ์ของเราก็คือเรากินไปแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายอันนี้คือการเสพติดนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะวิธีการสังเกตก็พยายามไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยค่ะก็จะดูว่าอาหารชนิดไหนมีค่า จี ไอ เท่าไหร่นะคะเราก็ search เข้าไปใน Google ว่าตารางค่า จี ไอ ใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยเป็นตารางอาหารนะคะหรือวิธีการเช็คก็คือเราอาจจะตรวจดูว่าเราชอบกินอาหารเมนูไหนนะคะอาหารที่เรากินเป็นประจำเราก็เอาไป search ดูแล้วเราก็จะเห็นแล้วเราก็จะจำได้ใช่ไหมคะพยายามปรากฏว่าถ้าเกิดอาหารที่เรากินเข้าไปอ่ะมันอยู่ในค่า จี ไอ สูงเราก็พยายามปรับลดลงอันนี้คือวิธีการดูนะคะอ่าแล้วก็จานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะปริมาณอาหารต่อมื้อก็จะเน้นอาหารย่อยง่ายนะคะอาหารย่อยง่ายห่างไกลโรคนะคะสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งพลัดนะคะพลัดในที่นี้ก็คือพลัดน้ำเปล่าอ่าก็จะมีสองผักถั่วงาหนึ่งปลาหนึ่งข้าวกล้องบวกผลไม้แล้วก็น้ำนะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะก็คือจำหน้าตาแบบนี้ไปใช้ได้เลยแบบสำเร็จรูปนะคะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะเป็นผักผักก็จะครึ่งจานเลยนะคะก็จะเน้นเป็นผักใบนะคะผักใบกินได้ไม่อั้นเลยแล้วก็ในผักเนี่ยเราคาดหวังที่จะได้ประโยชน์จากแร่ธาตุนะคะจริงๆอาหารที่ใช่ไหมคะก็จะมีคาร์โบโปรแฟตคือคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนแล้วก็อีกสองส่วนก็คือวิตามินวิตามินต่างๆที่อยู่ในผักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะขาดผักผลไม้ เพราะว่าแหล่งแหล่งสารพวกวิตามินต่างๆมันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้กินผักและผลไม้ เราก็จะไม่ได้วิตามินนะคะ เราก็จะขาดตรงส่วนนั้น เราก็จะกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะ เราก็จะกินได้แค่สามหมู่ ก็จะมีจะเน้นข้าว ให้ลองสังเกตพฤติกรรมการกินของเรานะคะ ว่าเราบ่นว่าเรากินไม่อิ่มไม่อิ่มอ่ะ ก็คือเรากินข้าวเยอะ เราไม่ได้กินโปรตีนเข้าไปเยอะ มันเลยทำให้เรารู้สึกหิวเร็วนะคะ เพราะว่าบางทีบางมื้อนะคะ เรากินพวกข้าวขัดสีเป็นเป็นขนมปังด้วยบางทีนะคะ มันเหมือนกับพลังงานที่เราได้จากการ จุดไฟเผากระดาษอะค่ะ เหมือนเวลาเรากินชานมไข่มุกเข้าไปสมมุตินะคะ เป็นเป็นน้ำหวานนะคะ พลังงานมันก็เพิ่มขึ้นสูงเลย เหมือนเราจุดไฟเผากระดาษ ให้เราดูภาพที่เวลาเราจุดไฟแช็กปุ๊บเนี่ย ไฟมันติดปุ๊บสูงเลย พลังงานก็เกิดขึ้นสูง แล้วทีนี้ไฟจากกระดาษมันก็คือมอดลงทันที มันก็จะทำให้เราอ่าเขาเรียกว่าภาวะ spiking insulin นะคะ มันจะ พุ่งสูงขึ้นรวดเร็ว แล้วก็ดับลงอย่างรวดเร็ว มันจะเป็นพลังงานที่ไม่มีคุณภาพนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบ แบบเป็นคราฟเป็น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 แบบประมาณนี้ค่ะ เป็นภาพที่แบบพุ่งขึ้นพุ่งลงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรา อ่าเสี่ยงต่อการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน แล้วก็คือเมื่อไหร่ที่น้ำตาลเรามันสูงในในเส้นเลือดใช่ไหมคะ ร่างกายเราอ่ะ มันก็จะเข้าใจว่า อ่า มันเหมือนเป็นสารพิษเข้ามาในร่างกาย ก็คือ ตับอ่อนเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเพื่อมาจับเอาน้ำตาลปริมาณเนี้ยให้ คือเขาจะพยายามเคลียร์ออกให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้บ่อยๆ เราก็กินแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะหิวบ่อยหิวเร็ว วัฏจักรก็จะเป็นอยู่ประมาณอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เราก็ไปเจาะน้ำตาล เราก็พบว่า น้ำตาลเรามันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบไป แล้ววันนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันที่เรา เป็นโรคเบาหวานไปแล้ว โดยที่เราแบบไม่ไม่น่าทำพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยมันเป็นโรคที่สะสมพฤติกรรมนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวัน มันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนภาวะอ่าฉับพลันที่เราก็เลยจะไม่ได้ให้ความสำคัญมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนนะคะ วางแผนการกินนะคะ จากภาพนี้นะคะ จานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยผักสองส่วนนะคะ ผักสองผักสองส่วนก็คือผักครึ่งจาน แล้วก็ข้าวหนึ่งส่วนก็ อ่าหนึ่งส่วนจริงๆก็คือเป็นข้าวหนึ่งทัพพีนะคะ แต่ว่าในจานนี้เราก็คือแนะนำให้กินประมาณไม่ให้เกินสองส่วนนะคะสองทัพพีได้นะคะสอง สองส่วนก็คืออย่างเช่นขนมปังก็คือเป็นขนมปัง สองแผ่น ข้าวแล้วก็คือความหมาย แต่ถ้าคุณจำกัดได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะดีมากๆ แล้วก็ส่วนอีกส่วนก็คือเป็นส่วนของโปรตีนนะคะ มันก็จะมาในรูปแบบของกับข้าวนะคะหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นโปรตีนคุณภาพดีนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ปลาเต้าหู้ปลาอะไร นี้นะคะเนื้อสัตว์ต่าง นะคะ ก็พยายามจัดอาหารนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มผลไม้ แล้วก็มี แบบนะคะ ยาก แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็น processed food นะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้บ่อยๆ ทุกๆวัน แล้วก็ไม่ได้พึ่งพาอาหารที่เป็นกลุ่ม ultra processed food นะคะ รับรองสุขภาพเราก็จะแข็งแรงนะคะ ก็พยายามทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ เลือกกินอาหารที่เป็นไขมันที่ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงพวก trans fat นะคะ good fat เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ โดยโดยเราจะยกตัวอย่างก็คือให้กินในปริมาณเยอะได้ตรงนี้ส่วน bad fat นี่คือก็กินน้อยๆนะคะ หรือไม่ให้กินเลยก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันจากโรงงานอุตสาหกรรม น้ำมันแปรรูปเนี่ยน้ำมันพืชส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ขนมปังเนยชีสเนี่ยค่ะ หน้าตามาการีนน้ำตาลนะคะ ภาพนี้เลยให้กินน้อยๆนะคะ ให้กินน้อยตามลูกศรเลยลดต่ำลงมา ส่วน olive oil นะคะ แล้วก็วอลนัทนะคะ กลุ่มถั่วต่างๆนะคะ แล้วก็พวกโอเมก้าสามนะอะโวคาโดพวกนี้เป็นจัดเป็นไขมันดี แล้วก็กินได้อย่างสบายใจนะคะ จริงๆ good fat เนี่ยกินได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ควรได้รับต่อหนึ่งวันนะคะ ก็ก็กินได้นะคะ แต่ถ้าเรากินเยอะๆมากๆเนี่ย มันก็จะให้พลังงานสูง พลังงานของไขมันหนึ่งกรัมให้เท่ากับเท่าไหร่คะเก้า เคแคล นะคะ ก็เราก็จำกัดให้ไม่เกิน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนหน้าตาของอาหารนะคะ ผักเนี่ยเราก็กินเป็นฝ่ามืออย่างนี้เลย ทั้งฝ่ามือเราผักปริมาณแนะนำให้กิน แต่จริงๆอ่ะขอให้ได้สักมีผัก <laughs> สักนิดนึงที่มีอยู่ในจานอาหารก็ก็หรูแล้วใช่ไหมคะ เราไม่ต้องถึงขั้นว่าผักตั้งครึ่งจานนะถ้าทำได้ขนาดนั้นก็โหสุดยอดแล้วนะคะ แล้วก็โปรตีนนะคะ โปรตีน โปรตีนก็แนะนำถ้าเป็นช้อนกินข้าวก็ประมาณสี่ช้อนกินข้าวสำหรับหนึ่งส่วนนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูจากฝ่ามือก็ได้ไม่นับนิ้วมือนะคะ ฝ่ามือไม่นับนิ้วมือ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็ประมาณหนึ่งกำปั้นอย่างนี้หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็หมวดไขมันนะคะ จริงๆไขมันเรากินได้นะคะ แล้วเราจำเป็นต้องกินด้วย ไขมันมันจะมีไขมันที่ร่างกายเราสร้างเองได้แล้วก็สร้างเองไม่ได้นะคะ กลุ่มไขมันที่มีโอเมก้าโอเมก้าอ่าสามแล้วก็หกเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถที่จะผลิตขึ้นเองได้ เราจำเป็นต้องกินเข้าไป ส่วน ไขมันโอเมก้าหกอ่าโอเมก้าเก้าเนี่ยร่างกายเราผลิตขึ้นมาเองได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องกิน แต่สิ่งที่เราจะต้องกินเข้ามา เพราะว่าร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ก็จะเป็นกลุ่มโอเมก้า ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มได้ นะคะ ไข่ไก่ก็จะมีโอเมก้าสามแล้วก็มีปลาแซลมอนก็จะมีโอเมก้าสามสูงนะคะ แล้วก็อะไรพวกนั้นนะคะเอากินเข้าไปในปริมาณ ประมาณเนี่ยหนึ่ง ข้อมือนี้ค่ะประมาณนี้นะคะของผู้หญิงกินได้มื้อประมาณ สองสองนิ้วแบบของนี้นะคะ ส่วนผู้ชายก็สีเลยนะคะแบบนี้นะคะกินได้ไม่ทนไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวไขมันสูงหรืออะไรก็คือร่างกายเรามันต้องการนะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยมันจำเป็นสำหรับ ผนังเซลล์นะคะ หลายอย่างนะคะแล้วก็มี ช่วยดูดซึมวิตามิน เอ ดี อี เค ด้วยถ้าเราไม่กินไขมันเข้าไปวิตามินกลุ่มนี้ร่างกายเราก็จะไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น รหัส รหัสบอกไปแล้วนะคะจำสองหนึ่งหนึ่งนะคะสองหนึ่งหนึ่งรหัสเด็ดลดพุง หน้าตาประมาณนี้นะคะถ้าเกิดเรากินข้าวราดแกงหรือข้าวคลุกกะปิอย่างเงี้ยก็จะเป็นผักแล้วก็เป็นข้าวแล้วก็เป็นปลาทูหนึ่งตัวอย่างนี้เลย นะคะพยายามไปปรับดูค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะสองหนึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งเป็นสลัดนะคะสลัดเราก็จะมี เป็นสเต็กเนี่ย มีข้าวด้วยหน้าตาประมาณนี้เลยที่เราคุ้นเคยนะคะ แบบนี้ ไก่ย่างก็ได้นะคะ ไก่ย่างข้าวกล้องกับผักครึ่งหนึ่ง นะคะส้มตำ ส้มตำแล้วก็ไข่ต้ม ข้าวโพดเงี้ยก็จัดเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรต คือจริงๆเราอาจจะกินสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วนะคะโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าตาอาหารเพื่อสุขภาพ เราก็แค่ มื้ออาหารที่เรากินเข้าไป ไม่มี processed food แล้วก็ ultra processed food เข้ามาเกี่ยวข้องก็ถือว่าเราได้กินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะน้ำตาลที่แปรรูปต่างๆแล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็น ขัดสีหรือ ผ่านกระบวนการนะคะแค่นี้เลยค่ะแค่ตัดเรื่องพวกนี้ไขมันเราก็จะลงนะคะน้ำหนักเราก็จะลงด้วยนะคะ visceral fat อะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะ หน้าตาที่คุ้นเคยเนี่ยแบบนี้นะคะ ให้เน้นให้เน้นโปรตีนนะคะโปรตีนก็วิธีการสังเกตก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ให้เป็น แบบฝ่ามือนะคะประมาณนี้ส่วน หน้าตาแบบนี้ง่ายๆนะคะเน้นข้าวน้อยๆข้าวหนึ่งส่วน จริงๆผักอันนี้ก็นับนับขาบด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีโปรตีนจากปลาทู ไก่ย่างนะคะแบบนี้นะคะหน้าตาอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะแค่หลีกเลี่ยงอาหารเซเว่น <laughs> ค่ะ โอเคในในเรื่องของอาหารก็ ก็มีประมาณนี้นะคะ จำอาหารที่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินหรืออาหารที่มีค่าสูงแล้วก็อาหารโนวา อ่าเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็จานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะคือแค่เราจำแค่นี้นะคะหลีกเลี่ยงน้ำหวานน้ำตาลนะคะข้าวแป้งลง สุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวอัด แอลกอฮอล์ต่อเลยใช่ไหมคะพี่ปั๊ม หรือว่ามีคำถาม
อืมครับอัดต่อได้เลยครับผม อาจจะแนะนำนิดนึงว่า
อัดต่อแอลกอฮอล์นะคะ
แอลกอฮอล์เป็นอาหารไหมฮะ แอลกอฮอล์เนี่ยฮะ
แอลกอฮอล์ไม่จัดเป็นอาหารในราชบัณฑิต ไม่มีนะคะก็คือแอลกอฮอล์มันมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะอาหารก็คือเป็นสิ่งที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยพัฒนาให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคำจำกัดความของคำว่าอาหาร แอลกอฮอล์ถ้าเรารู้สึกว่าเรากินด้วยความรู้สึกว่ามันมีประโยชน์เราอาจจะนิยามไปเองว่ามันมีประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะก็ไม่จัดเป็นอาหารค่ะ โอเค
อ่าเดี๋ยวเชิญเรื่องแอลกอฮอล์ต่อได้เลยครับ
ต่อต่อเรื่องแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์นะคะก็แบบไปแบบเร็วๆเลยนะคะเดี๋ยวเวลามันจะไม่พอ เนี่ยใกล้จะหมดเวลาแล้วก็จริงๆแอลกอฮอล์นะคะใน สี่รอพอเพียงเรารอ ลดแอลกอฮอล์นะคะก็จริงๆเราอยากจะใช้คำว่าลดละเลิกนะคะลดละเลิกแอลกอฮอล์ เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะแอลกอฮอล์เราจะไม่สามารถที่จะแบบหักดิบลดไปเลยนะคะมันจะเกิดภาวะนะคะช่วงนี้ก็จะมีข่าวเลย เดี๋ยวประเด็นนี้ค่อยพูดกันอีกทีหนึ่งนะคะ แอลกอฮอล์ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วนะคะก็จะมีเอทิลแอลกอฮอล์กับ พวกเมทานอลนะคะก็จะเป็นกินได้กับกินไม่ได้นะคะ กลุ่มที่วันนี้เราจะโฟกัสก็คือกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์ที่กินได้ก็จะเกิดจากพวก เอทานอลที่เกิดจากการหมัก ผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะอย่างเช่นพวกหมักพวกข้าวมอลต์มันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดอ่าแล้วก็มันจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์นะคะพอหมักไปนะคะ หมักแป้งน้ำตาลผลไม้โดยมียีสต์เป็นตัวเร่งแล้วก็เปลี่ยนแป้งจากพืชให้กลายเป็นน้ำตาลเราก็จะกินน้ำตาลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะเรากินน้ำตาลแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ พอเอามากลั่นปุ๊บก็จะกลายเป็น เป็นเหล้าที่มีความบริสุทธิ์นะคะกินเข้าไปก็จะมีอาการเมา นะคะ สุราในที่นี้ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยได้แก่เบียร์เหล้า นะคะ แค่กระแทกก็คือการหมัก การ เอาพันธุ์นั้นมาหมักหมักกับ อ่ากับอะไรกับกระบอกไม้ไผ่ก็จะเป็นไผ่ อันนี้ไปรีวิวมาจริงๆตัวไม่เคยเห็นเลยนะคะ ไม่เคยกินค่ะวิสกี้สปายอันนี้ก็ไม่เคยนะคะ ปกติจะไม่กินพวกแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็อ่าแอลกอฮอล์หนึ่งกรัมนะคะ แอลกอฮอล์หนึ่งกรัมเนี่ย อ่ามีพลังงานเจ็ดแคลอรี่นะคะ ซึ่งนะคะเทียบกับน้ำตาลแล้วน้ำตาลหนึ่งกรัมมีสี่กิโลแคลอรี่ แสดงว่าคนที่กินแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ ก็ชัดเจนว่าเขากินแอลกอฮอล์เยอะเขาก็เลยอ้วน เพราะว่าพลังงานมันสูงนั่นเอง พลังงานจากแอลกอฮอล์แค่หนึ่งกรัมนะคะ ให้ตั้งเจ็ดกิโลแคลอรี่เลยนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยจะถูกดูดซึมผ่านกระเพาะแล้วก็ตรงไปที่ตับเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาภาวะเกี่ยวกับการกินแอลกอฮอล์ก็จะเป็นโรคตับในที่สุดนะคะ ก็จะมันก็ตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าตับก็จะขับแอลกอฮอล์นะคะ โดยตรงนะคะ อ่าอุจจาระปัสสาวะนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอ้วกออกมา <laughs> ก็จะมีผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้คุณจะอ้วกแค่ไหนก็มีค่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กินแล้วเมาก็ไม่ได้ออกมา มันจะอยู่ในตับของเรานะคะ มันจะอยู่ในตับ โอ้อันนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของเมตาบอลิซึมของแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นที่ตับนะคะ ก็ ให้ให้เห็นภาพเฉยๆว่ามัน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 คือพอเข้าไปเนี่ยมันเป็นภาพตับนะก็เกิดอะซิเตตขึ้น พออะซิเตตเกิดขึ้นก็จะเกิดอ่านี่ค่ะ เอ ซี เอส ก็คือเป็นภาวะที่อ่า กล้ามเนื้อหัวใจแบบ เฉียบพลันนะคะ มันมันเกิดการอักเสบเฉียบพลันก็เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ อันนี้ก็เป็นภาวะภาวะหนึ่งที่ที่ที่ตับเราได้รับแอลกอฮอล์เข้ามามันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ เกิดภาวะการอักเสบขึ้นนะคะ ที่ตับนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่างกายเราก็พยายามขับแอลกอฮอล์ออกมานะคะ ก็เป็นภาพประมาณนี้นะคะ ขับแอลกอฮอล์ออกมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนเป็นพลังงานนะคะ พยายามขับขับออกมา แต่ว่าในกรณีคนที่เขาขับได้เก่งๆขับแอลกอฮอล์ออกได้เก่งๆเขาก็จะกินแล้วไม่ค่อยเมา อันนี้คือเป็นที่มาด้วยนะคะว่าคนที่คอแข็งคออ่อนนะคะ ก็คือร่างกายเรามีคุณสมบัติคืออ่าขับแอลกอฮอล์ออกมาได้ดีนะคะ ขับออกได้ดีก็จะแบบเหมือนเราก็จะพูดกันในลักษณะแบบอ๋อคนที่กินแล้วไม่ค่อยเมาเขาคอแข็งนี่เอง แต่จริงๆแล้วก็คือเขามีภาวะที่ร่างกายเขาสามารถขับแอลกอฮอล์ออกจากตับได้ดีนะคะ แต่ว่ามันก็พอกินไปสักพักสักพักแล้วก็ตับก็จะพังนะคะ ก็จะเกิดภาวะ ตับอักเสบนะคะ อันนี้เขาจะเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ให้หนึ่งดริงก์นะคะ ก็คือ ค่า มันจะไม่ค่อยมีผลอะไรกับกับอ่า กับร่างกายเราซึ่งอ่าเวลาเราไปกิน เราเราไปกินแอลกอฮอล์เนี่ยเขา คือกินหนึ่งดริงก์แนะนำของผู้หญิ หญิงหนึ่ง drink ก็คือหนึ่งแก้วผู้ชายหนึ่งสอง drink ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็คือปริมาณที่เกิดโรคนะคะ กินนิดเดียวเป็นนะคะก็ก็จะไม่นิดละค่ะ เวลาไปกิน ที่ร้านหรือกินสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย เขาไม่เขาจะไม่กินแค่หนึ่ง drink แน่นะคะมันก็จะยาว กินหนึ่ง drink ก็คือเครื่องดื่ม ที่ผสมแอลกอฮอล์ สิบสองถึงสิบสี่ กรัมนะคะซึ่ง สิบสองถึงสิบสี่ กรัมก็จะเทียบจากเบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยก็จะประมาณสิบสองออนซ์หรือหนึ่งแก้วประมาณสามร้อยสามสิบนะคะ มิลลิลิตร นะคะ เหล้าสี่สิบดีกรีหรือหรือว่าเหล้าขาวนะคะก็ประมาณหนึ่งแก้วเล็กนะคะหรือที่เขาเรียกว่าหนึ่งเป๊กนะคะประมาณสี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ไวน์หนึ่งแก้วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะคะอันนี้ข้ามไปเลยเยอะมาก แล้วก็ จากลำดับนะคะแอลกอฮอล์แล้วก็สรุปแล้วก็คือไวน์แดงเนี่ยจะจะมีประโยชน์ที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็น มีสารอ่า resveratrol นะคะในเปลือกองุ่นช่วยชะลอความแก่แล้วก็สัมพันธ์กับการลดไขมันในเลือดนะคะอันนี้ก็ไปรีวิวเพิ่มดูอีกได้นะคะแล้วก็แอลกอฮอล์ที่แย่ที่สุดก็คือเบียร์เพราะว่าเบียร์มีปริมาณแอลกอฮอล์น้อยมากมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากินแล้วมันมีแป้งแล้วก็กินเข้าไปได้เรื่อยๆกินเยอะๆได้มันก็จะทำให้เราอ้วนอ้วนอ้วนขึ้นแล้วก็มีพุงเยอะนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่กินเบียร์เยอะๆก็เลยมีภาวะที่อ้วนลงพุงนั่นเองนะคะเป็นที่มา อ่าแล้วก็อันนี้ก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะว่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์หนึ่ง หนึ่งกรัมให้พลังงานเจ็ดกิโลแคลอรี่แล้วก็ไม่ต้องอาศัยตัวพาด้วยนะคะกินเข้ามาปุ๊บเขาพุ่งไปที่ตับเลย แล้วก็ มีผลกับระบบต่างๆในสมองนะคะสมองไตกระเพาะอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเลยมีภาวะกับอวัยวะทุกส่วนในร่างกายแล้วก็น้ำตาลให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะก็อาศัยอินซูลินเป็นตัวพานะคะ ก็มีมีผลกับ เพราะฉะนั้นนะคะก็ระหว่างกินน้ำตาลระหว่างกินชานมไข่มุกกับกินแอลกอฮอล์ คุณจะเลือกว่าคุณจะทำลายร่างกาย <laughs> ก็ถ้าเกิดเรากินแอลกอฮอล์เราก็ทำลายตับนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราไม่ได้ทำร้ายอ่าไม่ได้ทำร้ายตับมากในกรณีกินชานมไข่มุกแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ปลายทางเดียวกันค่ะก็ร่างกาย เสียสมดุลเหมือนกันนะคะอันนี้จะขออนุญาตผ่านไปเร็วๆเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นผลนะคะผลที่เกิดจากการกินแอลกอฮอล์นะคะ มีผลต่อสมองหัวใจกระเพาะลำไส้อันนี้น่าจะผ่านได้เพราะว่าโดยตรงเลยมีผลแน่นอนก็คือ ตับนะ ไม่ว่าจะกินที่กี่ซีซี อ่าก็มีผลกับตับแน่นอนนะแล้วก็ไม่ควรกินแอลกอฮอล์กับยาพารานะคะ ยาพาราอักเสบรุนแรงเลย นะคะผลให้ตับอักเสบรุนแรงคนที่เขากินแอลกอฮอล์ไปแล้ว มีมีก็ไม่ควรทำให้กิน ทีนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้ตับอักเสบรุนแรงนะคะ อันนี้ผ่านไปได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายจริงๆตรงนี้นะคะ ก็ แนะนำนะคะสำหรับคนที่ติด แอลกอฮอล์แล้ว คือกินทุกวันนะคะ กินทุกวันติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไปหรือสิบปียาวนานมาก คือกินแบบ กินทุกวันนะคะ ก็อย่าเพิ่งหักดิบนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆเริ่มมีข่าวบอกว่าคนที่หักดิบการกินแอลกอฮอล์ก็จะเสียชีวิตนะคะ เป็นเพราะสาเหตุ สาเหตุก็คือ มันเขาเรียกว่าภาวะอันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าภาวะ เสี่ยงต่อการ ถอนสุรา รุนแรงนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ withdrawal นะคะ เป็นอาการที่แบบมันจะมีอาการมือสั่นใจสั่นเวียนหัวนะคะ ตรงนี้ ประสาทหลอน แล้วก็สุดท้ายคือมีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะ เนื่องจาก อืมเขาบอกว่าคนที่กินเป็นระยะเวลานานๆแล้วอะไม่ควรที่จะแบบหยุดกินทันทีเลยนะคะ มันจะมีอาการตรงนี้อะค่ะ ที่ที่บอกไปเมื่อกี้ ก็พยายามนะคะ เมื่อไหร่ที่เราถึงขั้นเรารู้ตัวนะคะ ว่าเราแบบติดแอลกอฮอล์แบบรุนแรงแล้ว ไม่กินไม่ได้มือสั่นใจสั่นจะจะตาย ตรงนั้นคืออย่าเพิ่งหยุดนะคะ ก็คือให้กินได้ชะลอไปก่อนวันละหนึ่งดริงก์นะคะ กินกินแบบประทังไปก่อน แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราพร้อมนะคะ แล้วก็ติดต่อสายด่วนเลิกเหล้านะคะ โทรหนึ่งสี่หนึ่งสาม วางแผนการใช้ยาทดแทน แล้วก็ปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อ เพื่ออ่าเลิกเหล้านะคะ อันนี้เป็นข้อมูล สำหรับเรื่อง รอลดนะคะ แอลกอฮอล์นะคะ ลดละเลิกนะคะ โอเค นะคะ มีคำถามเพิ่มได้นะคะ สำหรับเรื่องแอลกอฮอล์ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวก็ไม่เคยกินเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะคะ <laughs> พี่ปั๊มยิ้ม <laughs> โอเค